ในขณะที่เครื่องบินกำลังบินสูงเหนือท้องฟ้า ความสงบสุขของผู้โดยสารกลับถูกทำลายลงโดยสามชายลึกลับที่บุกเข้าควบคุมเครื่องบิน พวกเขาจะต้องเผชิญกับการจี้เครื่องบินที่โหดร้าย และการลงจอดที่อันตรายจนเกินจะคาดคิด เรื่องราวที่ทุกคนคิดว่าไม่น่าจะมีใครรอดชีวิต กลับกลายเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและปาฏิหาริย์ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast สำหรับหลายๆคนเมื่อขึ้นเครื่องบินมักมีความคิดที่กวนใจคอยวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าถ้าเครื่องบินตก เครื่องบินขัดข้อง หรือถ้าข้างบนเครื่องบินมีใครสักคนที่มีเจตนาที่ไม่ดี เช่นมีกลุ่มโจรจี้เครื่องบินอยู่ด้วย จะเกิดอะไรขึ้น สำหรับผู้โดยสารบนเที่ยวบินที่ เก้าหกหนึ่ง ของสายการบินเอธิโอเปียน พวกเขาต้องเผชิญกับฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดในสถานการณ์หลังจากนี้เมื่อพบว่าตัวเองอยู่บนความสูง สามหมื่นเก้าพัน ฟุต และตกเป็นตัวประกันของชายสามคน ที่จี้เครื่องบินเอาไว้ในกำมือ ชายหนุ่มทั้งสามคน รอจนกระทั่งเครื่องบิน บินทะยานขึ้นจากพื้นไม่นาน ก่อนบุกเข้าไปในห้องนักบิน พร้อมยื่นคำขาดให้เปลี่ยนเส้นทาง จากจุดหมายปลายทางที่กรุงไนโรบี ไปยังประเทศออสเตรเลียแทน พวกเขาอ้างว่ามีระเบิดอยู่ด้วย และจะจุดชนวนทันที หากนักบินและผู้โดยสารไม่ทำตามที่พวกเขาต้องการกัปตันเลอุนอาบาเต นักบินมากประสบการณ์ พยายามใช้ไหวพริบและความชำนาญของตน เพื่อต่อกรกับกลุ่มโจรจี้เครื่องบิน ซึ่งแม้ว่าจะมีความกล้าบ้าบิน แต่กลับมีความรู้น้อยมากเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องบิน ทั้งนักบินและผู้โดยสาร ต่างพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อคลายความตึงเครียด และทำให้ชายทั้งสามใจเย็นลง อย่างไรก็ตาม สถานการณ์กลับเลวร้ายลง เมื่อเครื่องบินน้ำมันหมด ในที่สุดเครื่องบินพุ่งเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียด้วยความเร็วกว่า สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง การชนในครั้งนั้นรุนแรงเกินกว่าจะมีใครรอดชีวิตได้ แต่ด้วยปาฏิหาริย์ผู้โดยสารบางคนรอดชีวิตมาได้ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เรารู้เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวของเที่ยวบินที่ เก้าหกหนึ่ง ของสายการบินเอธิโอเปียนในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เที่ยวบินที่ เก้าหกหนึ่ง ของสายการบินเอธิโอเปียนออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติโบเลในกรุงแอดดิสอาบาบา มุ่งหน้าสู่กรุงไนโรบี ประเทศเคนยา เครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน และลูกเรือ สิบสอง คน บางคนเป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางไปยังเมืองหลวง บางคนเป็นนักธุรกิจที่เดินทางไปทำงาน และบางคนกำลังไปเยี่ยมครอบครัว กัปตันเลอุนอาบาเต เป็นนักบินที่มากประสบการณ์ ขณะที่นักบินผู้ช่วยโยนัสเมคูเรียก็สะสมชั่วโมงบินมานับพันชั่วโมง ทีมนี้นับว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และมีความรู้ความสามารถสูงสุด ที่คุณจะหวังให้มานั่งคุมเครื่องบิน เที่ยวบินเริ่มต้นเหมือนเที่ยวบินพาณิชย์ทั่วๆไป สภาพอากาศในวันนั้นเหมาะสมสำหรับการบิน และผู้โดยสารก็เริ่มผ่อนคลาย เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้น หลายคนเคยเดินทางในเส้นทางนี้มาแล้วหลายครั้ง และเที่ยวบินที่กินเวลาเพียงสองชั่วโมงกว่า ดูเหมือนจะเป็นเส้นทางที่มันช่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม ความสงบเงียบนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน ชายสามคนลุกขึ้นจากที่นั่ง ปลดเข็มขัดนิรภัย และบุกเข้าไปในห้องนักบิน โดยใช้อาวุธอย่างขวานและถังดับเพลิง ข่มขู่เพื่อบังคับให้ลูกเรือ และผู้โดยสารทำตามคำสั่งของพวกเขา ชายทั้งสามคนข่มขู่ผู้โดยสารที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว โดยอ้างว่าพวกเขามีวัตถุระเบิด และจะจุดชนวน หากข้อเรียกร้องของพวกเขาไม่ได้รับการตอบสนอง ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าพวกเขาจริงจังแค่ไหน และจากคำให้การของพยานในภายหลัง ระบุว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่เชื่อจริงๆ ว่าโจรจี้เครื่องบินเหล่านี้ไม่สนใจเลยว่าจะต้องตายหรือไม่ สิ่งที่โจรจี้เครื่องบินต้องการนอกจากการให้ทุกคนเชื่อฟังนั้น คือการบังคับให้เครื่องบินเบนเส้นทางไปยังประเทศออสเตรเลีย อาเลมายู เบเคลี เบไลเน มาเทียส โซโลมอน เบเล และสุลต่านอาลีฮุสเซน ทั้งสามต้องการหลบหนีจากเอธิโอเปีย และขอลี้ภัยในออสเตรเลีย และนี่คือแผนการที่พวกเขาเลือกใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย พวกเขาหมดความอดทนต่อสถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจในบ้านเกิดของตน และถูกชักจูงให้เชื่อว่าชีวิตในออสเตรเลียจะเต็มไปด้วยความหรูหราและความสะดวกสบาย แม้จะไม่มีความรู้เกี่ยวกับการบิน หรือความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องบินเลย แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้หยุดพวกเขาจากการลงมือปฏิบัติแผนการอันผิดพลาดครั้งนี้ เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดหกเจ็ดที่พวกเขายึดอยู่นั้น มีเชื้อเพลิงไม่เพียงพอที่จะบินไปยังจุดหมายปลายทางที่ต้องการได้ เนื่องจากเที่ยวบินนี้ถูกกำหนดให้เดินทางเพียง เจ็ดร้อยสิบเก้า ไมล์ไปยังไนโรบีเพียงเท่านั้น ขณะที่ออสเตรเลียอยู่ไกลออกไปกว่า เจ็ดพันแปดร้อย ไมล์ ซึ่งไม่เพียงแค่เชื้อเพลิงที่มีไม่พอ แต่ถังเก็บเชื้อเพลิงของเครื่องบินรุ่น เจ็ดหกเจ็ด เองก็ไม่มีความจุเพียงพอสำหรับระยะทางนั้นเช่นกัน กัปตันเลอุนอาบาเตพยายามให้เหตุผลกับชายเหล่านั้น โดยอธิบายว่าหากพวกเขาต้องการเดินทางไกลขนาดนั้น เขาจำเป็นต้องแวะเติมเชื้อเพลิงก่อน แต่โจรจี้เครื่องบินกลับไม่ฟัง พวกเขาต้องการให้ข้อเรียกร้องของตนสำเร็จ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะจุดระเบิด และสังหารทุกคนบนเครื่อง รวมถึงตัวพวกเขาเองด้วย ชายกลุ่มนี้ยังอ้างว่ามีพรรคพวกของพวกเขาอีก สิบเอ็ด คนบนเครื่องบิน ทำให้ไม่มีใครสามารถแยกแยะได้ว่าใครคือผู้โดยสารธรรมดา และใครคือคนร้าย ความหวาดกลัวในหมู่ผู้โดยสารเพิ่มขึ้น เพราะพวกเขาเชื่อว่าชายเหล่านั้นพูดจริงทุกคำ ใครจะรู้ได้ว่าแท้จริงแล้วไม่มีระเบิดเลย และความจริงมีเพียงชายสามคนเท่านั้นที่เป็นโจรจี้เครื่องบิน เชื้อเพลิงและเวลาเริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยบนเครื่องบิน นักบินพยายามปลอบผู้โดยสาร โดยบอกเป็นนัยยะว่า พวกเขายังควบคุมสถานการณ์ได้ในขณะเดียวกันกัปตันเลอุนก็แอบสื่อสารกับหอบังคับการบินอย่างลับๆซึ่งทางหอบังคับการได้แจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงเหตุการณ์จี้เครื่องบินในครั้งนี้แล้วความพยายามของกัปตันเลอุนในการจัดการสถานการณ์ไม่เพียงแต่เพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารแต่ยังเป็นการซื้อเวลาในขณะที่สถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นทุกขณะกัปตันเลอุนปฏิเสธข้อเรียกร้องของโจรจี้เครื่องบินที่จะมุ่งหน้าไปยังออสเตรเลียแต่กลับเลือกบินเลียบชายฝั่งแอฟริกาไปทางใต้แทนด้วยความที่ชายทั้งสามไม่มีความรู้เรื่องการบินพวกเขาจึงไม่รู้เลยว่ากำลังมุ่งหน้าไปผิดทิศทางอย่างไรก็ตามพวกเขาสังเกตเห็นว่าภูมิประเทศยังคงมองเห็นได้จากเครื่องบินจึงสั่งให้กัปตันเปลี่ยนเส้นทางไปทางตะวันออกแต่กัปตันเลอุนมีแผนอื่นอยู่ในใจเขากำลังมุ่งหน้าไปยังหมู่เกาะโคโมโรสตลอดเวลาที่อยู่ในห้องนักบินกัปตันเลอุนถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยโจรจี้เครื่องบินคนหนึ่งขณะที่อีกสองคนเดินวนเวียนอยู่ในห้องโดยสารมีรายงานว่าชายเหล่านั้นดูเหมือนไม่ได้จริงจังกับสถานการณ์ที่พวกเขาก่อขึ้นพวกเขาดื่มวิสกี้และเล่นกับอุปกรณ์ควบคุมเครื่องบินดึงคันโยกไปมาโดยไม่รู้เลยว่าควบคุมอะไรจากพฤติกรรมดังกล่าวกัปตันเลอุนเริ่มสงสัยว่าชายเหล่านั้นอาจไม่ได้ตั้งใจจะไปถึงออสเตรเลียแต่ต้องการให้เครื่องบินตกจริงๆเวลานี้ผ่านมาแล้วหลายชั่วโมงนับตั้งแต่เครื่องบินถูกจี้และเชื้อเพลิงใกล้หมดลงทุกทีกัปตันเลอุนเตือนอีกครั้งว่าถังน้ำมันหมดแล้วและหากไม่เปลี่ยนเส้นทางไปยังสนามบินที่หมู่เกาะโคโมโรสเครื่องบินและพวกเขาจะต้องตกแน่นอนและแล้วเครื่องยนต์ด้านขวาก็ดับสนิททำให้กัปตันเลอุนย้ำเตือนว่าหากไม่มีการแก้ไขใดๆการตกของเครื่องบินจะเกิดขึ้นในไม่ช้าขณะที่โจรจี้เครื่องบินออกจากห้องนักบินเพื่อปรึกษากันเรื่องแผนการต่อไปกัปตันเลอุนใช้ช่วงเวลาสำคัญนี้สื่อสารกับผู้โดยสารที่กำลังตื่นตระหนกผ่านระบบลำโพงบนเครื่องท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผมคือนักบินของท่านเรากำลังเตรียมตัวสำหรับการลงจอดฉุกเฉินและนั่นคือทั้งหมดที่ผมต้องบอกคุณเมื่อโจรจี้เครื่องบินได้ยินเสียงของกัปตันผ่านลำโพงพวกเขาพุ่งกลับเข้าไปในห้องนักบินและแย่งไมโครโฟนจากมือของเขาเป็นชัดเจนว่าโจรจี้เครื่องบินไม่มีแผนการที่ชัดเจนเลยแต่สิ่งที่แน่นอนคือพวกเขาไม่มีทางยอมให้กัปตันนำเครื่องลงจอดที่สนามบินอย่างเด็ดขาดจากนั้นเครื่องยนต์อีกตัวก็ดับลงทำให้เครื่องบินตอนนี้เริ่มลอยตัวไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียวหนึ่งในโจรจี้เครื่องบินพูดกับกัปตันว่าลดระดับเพิ่มความเร็วขึ้นอีกกัปตันพยายามอธิบายกับโจรจี้เครื่องบินว่าไม่ว่าจะเร่งความเร็วหรือไม่ก็ไม่มีผลอะไรเพราะโชคชะตาของพวกเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงทุกคนบนเครื่องบินจะต้องตายจากการชนที่กำลังจะเกิดขึ้นในที่สุดกัปตันพยายามนำเครื่องบินไปยังสนามบินให้ได้มากที่สุดแต่เกิดการทะเลาะกับโจรจี้เครื่องบินจนทำให้เขาสูญเสียทิศทางและทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่คือการลงจอดในน้ำแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดกัปตันเลอุนก็ยังคงคิดได้อย่างมีเหตุผล เขาพยายามลงเครื่องให้สอดคล้องกับทิศทางของคลื่นเพื่อให้การลงจอดราบรื่นที่สุดจนกระทั่งในช่วงนี้ผู้โดยสารหลายคนได้สวมเสื้อชูชีพล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการชนที่จะเกิดขึ้นเมื่อเครื่องบินกระแทกน้ำมันก็ชนกับน้ำในมุมเอียงเครื่องยนต์และปีกด้านซ้ายของเครื่องบินกระแทกกับน้ำและเครื่องบินยังไปชนกับแนวปะการังอีกด้วยเนื่องจากเครื่องบินไม่ได้ลงจอดอย่างราบรื่นตามที่คาดหวังและกระแทกน้ำอย่างไม่สมดุลมันจึงเริ่มแตกออกส่วนที่แตกออกจากเครื่องบินจมหายไปในน้ำทันทีสำหรับผู้โดยสารที่ได้สวมเสื้อชูชีพล่วงหน้าพวกเขาพบว่าตัวเองติดอยู่ในห้องโดยสารและจมหายไปพร้อมกับซากเครื่องบินนักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่อยู่บนเกาะแกรนด์โคโมโรสเห็นเหตุการณ์การชนและผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังพักผ่อนอยู่บนเกาะได้บันทึกภาพเหตุการณ์หลังจากการชนซึ่งทำให้การช่วยเหลือเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากเกิดการชนจากผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนซึ่งรวมถึงโจรจี้เครื่องบิน สาม คนมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนและมีผู้รอดชีวิต ห้าสิบ คนแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงการรอดชีวิตของพวกเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เนื่องจากความเร็วและลักษณะการชนที่เกิดขึ้นแต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับทักษะของกัปตันเลอุนและความรวดเร็วในการช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ใช้เรือของพวกเขาเก็บผู้รอดชีวิตไม่มีโจรจี้เครื่องบินคนใดรอดชีวิตจากการชนกัปตันเลอุนและนักบินผู้ช่วยโยนัสเมคูเรียทั้งสองคนนั้นรอดชีวิตสำหรับการกระทำอันกล้าหาญในวันนั้นกัปตันผู้กล้าหาญได้รับรางวัล Professionalism in Flight Safety Award จากมูลนิธิเพื่อความปลอดภัยในการบินมีการจัดพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิตที่กาลาวาในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แม้จะเผชิญกับความน่าสะพรึงกลัวในวันนั้นกัปตันเลอุนและนักบินผู้ช่วยโยนัสยังคงทำงานเป็นนักบินให้กับสายการบินเอธิโอเปียนต่อไป และก็จบลงไปแล้วนะครับกับดิ่งนรก สามหมื่นเก้าพัน ฟุตการจี้เที่ยวบิน เก้าหกหนึ่ง ปลดแอกความจนสู่ความตายเพื่อนๆฟังจบแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับอย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยทั้งช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตามนะครับขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดีและเพื่อให้เป็นกรณีศึกษาก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ